บีพี่น้องบี เพียเฮาก็หลายโอ้ยเพียนี่จะใหญ่ๆพี่น้องพี่ ใส่เลียดพี่น้อง มื้อนี้ลอยเลียดพี่น้องลอยเลียดอีกแล้วเฮาก็ได้พี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่ขี้คร้านมักกิน คันได้กินอาหารแบบนี้แล้วแซ่บแซ่บ มีกำลังมังซาโลดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ได้พ่อใหญ่ขี้คร้านก็ได้ โอ้ย คักขนาด พู้น โอ้ เลียดบ่ปานใดพี่น้องเอาใส่อีกจักหน่อยก่อน ใส่หมดนี่แหละพี่น้องวะ หมดโลด อืมว้าดบัดนี้คักเด้อบัดนี้ โอ้เลียดคักพี่น้องเอ้ย เลียดคัก ถูกใจคักบัดนี้ถูกใจคักพี่น้อง พี่ โอ้น้ำจงเลี้ยงจงเลี้ยงพี่น้องโอ้กินหมดบ่พี่น้องเอ้ย ซีเบิ่งพี่น้องเลียดมันเข้มบ่ว่าซั่น พริกพี่น้อง พริกใส่ โอ้ หลายโพดเผ็ดแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เผ็ดแล้ว น้ำปลา เพี้ยพี่น้องเพี้ยเพี้ย เพี้ยใส่อีก จวดป๊าดโธ่ ใส่ลงตั้งบักหลาย เพี้ยก็เลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดโธ่ ว่ามันน้ำมากพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เฮ็ดได้บัดนี้ใส่หลายโพดแล้วบ่เลียดนี่บัดนี้ อืม เข้าท่าพี่น้องเข้าท่า ผงชูรสใส่จักหน่อยพี่น้อง อืม เพี้ยบ่ปานใดพี่น้องเดี๋ยวเอาบีใส่จักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย เอ๊ะ อืม ถุงบีพี่น้อง จวด อุ้ย โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ยขมแท้บาดนี่ หอม ข้าวคั่ว อืม โอ้โจโจโจ น้ำลายแตกจักๆแล้วพี่น้องเอ้ย ซอยห่างลอยเลียด มา โอ้ยสุดยอดพี่น้อง โอ้ เลือดไหลจกๆพี่น้องเอ้ย เลือดไหลจกๆ โอ้จกโจโจโจ อาหารของมัก ของมักพ่อใหญ่ขี้ค้าน โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องสู่ขู่สู่คนเนาะ ทั้งไกลทั้งไกลในประเทศต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เมนูก็กินข้าวง่ายพี่น้องสวยละสวยแล้วตะเว้นสวยแล้ว สัวสิแล้วหยังก็ ขี้คร้านแต่ว่าเฮ็ดเวียกอยู่ดอก <laughs> มาพี่น้องมา ซอยห่างอันลอยเลียดมื้อนี้ ใส่เนี่ย หลายอย่างพี่น้องมามามาพี่น้องมา นำกันพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยจะมันคัก เฮ้เฮ้ยเกียดจงเล่งจงเล่งจงเล่งอยู่ สนุกสดพี่น้องเอ้ย โอ้ย เข้าท่าพี่น้อง อืม ผักเฮาก็ มีแต่ผักอั่นโดยมากก็แบบเก่าแหละพี่น้องบ่ได้มีหยังหลายดอก ปลาหม่อมบักเขือบักแตงบักผัก นำหมู่นี่ล่ะหัวหอมอิหยังนี่ล่ะคือเก่าแหละ อืม อืม เกลือขึ้นพลอยซั่น เกลือขึ้นพลอย อื้อพี่น้อง แต่ว่ามันสิคืนเอากันอยู่นี่เบิ่งทรงมัน ในเขียวเหยาๆ ชิมเบิ่งกัน อืม คืน อืม แขวก็บ่ดีพี่น้องเอ้ยเขาแขว แต่ว่าอยาก เด้อ โอ้เพิ่นอาหารนั่นพี่น้องแนวกินนั่น คันได้กินแนวนี้แล้วมันแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยนี่กินแบบ ซอยห่างรายละเอียดซอยจั่งซี้ล่ะพี่น้องแซ่บ ปรากฏว่า มีกำลังมังชาขึ้นมาโลดไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็เลย อืม อืม โอ้ข้าเขียวพี่น้องเดี๋ยวขอตัวขออภัยหลาย เขียวก็บ่ดีดอกเฒ่าแล้ว พ่อใหญ่ขี้คร้านเป็นจั่งซี้ล่ะแต่ว่ามักกิน คันบ่ได้กินจั่งซี้ก็โอ้ย สุดยอด คันบ่ได้กินก็ โอ้ยคือลำลำลำมากินนี่เด้ว่าซั่นว่า อืม อืมมันบ้านก็ หลายสุ อืม โอ้ มีแฮงท้องมีแฮงไส้พี่น้องเอ้ย ใส่ อืมคำนี้มีแต่ไส้ล้วนๆพี่น้อง นำมาแลกปานใดดอกใส่พี่น้องมันหยาบแต่ว่ามันแซ่บ ของมักพี่น้องอืมนี่ คันได้กินใส่แล้วมันแซ่บ โอ้เผ็ดเว้ย กินพริกนิดเดียวนี่ก็เผ็ด โอ้ เผ็ด อืม โอ้เข้าท่า โอ้ หืม โอ้ สุดยอดพี่น้องเอ้ย เอ้ย โอ้ย สดเดียดปานสดน้ำต้มพี่น้อง สุดยอด อืม พี่น้องสุดยอด อืม โอ้ อิ่มพี่น้องอิ่มแล้ว อย่าหมดแต่ว่าบ่หมด อืม สำหรับคลิปนี้ก็ คือเก่าแหละพี่น้องฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่าแหละเนาะไปติดตามคือเก่าแหละ ขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องเนาะทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาชมช่องขี่ค้านมักกินเนาะพี่น้องเนาะ ให้กำลังแรงใจแก่พ่อใหญ่ขี่ค้าน ขอบคุณหลายๆจากใจจริงพ่อใหญ่ขี่ค้าน สำหรับคลิปนี้ก็ จบเท่านี้เนาะพี่น้อง ให้พี่น้องสุขผู้สุขคนอยู่ดีสำบายอยู่ดีมีแห้งร่ำร่ำรวยๆสุขผู้สุขคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะเอา วันนี้ก็สวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ